ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดินทั้งหมดนะครับสี่ไร่นะครับ ที่ดินสี่ไร่ นะครับ ที่ดินสี่ไร่นะครับ ติดถนนดำนะครับมีถนนดำอยู่หน้าแปลงทิศนี้คือทิศตะวันออกของแปลงที่ดินสี่ไร่นะครับติดถนนดำ อ่าสี่ไร่เจ้าของค่าย ไร่ละสามแสนห้าหมื่นบาท เบ็ดเสร็จก็ หนึ่งล้านสี่นะครับใบโฉนดติดธกสประมาณหกแสนบาท หกแสนห้านะครับประมาณใช้คำว่าประมาณหกแสนห้า ที่ดินแปลงนี้นะครับหน้ากว้างประมาณ หกสิบเมตร โดยประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณนะครับตรงนี้นะครับไปประมาณหนึ่งกิโล แปดร้อยเมตรนะครับแปดร้อยเมตรก็จะมีโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านยมเบือ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับจะมีเพื่อนบ้าน เนี่ยเพื่อนบ้านนะครับอยู่ตรงข้ามแปลงที่ดิน ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่าเนี่ย นี่คือบ้านเจ้าของนะครับที่ ค่าย ที่ดินสี่ไร่แปลงนี้นะครับ คือเจ้าของโดยตรงเลยนะครับให้ผมทำการค่าย ลักษณะแบบนี้นะครับ วัดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับหน้าวัดอยู่ตรงนู้นหนึ่งร้อยเมตรศูนย์อบตนะครับอยู่ตรงนี้ประมาณ สี่ร้อยเมตรนะครับสี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตรนะครับ ทางนี้ไปสักกระโจมนะครับตำบลสักกระโจมไปอำเภอดอนเจดีย์ก็จะมีโรงเรียนนะครับบ้านหนองสลัดไดวัดโรงเรียนอยู่ตรงนี้อีกนะครับจากที่ดินไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับไปประมาณหนึ่งกิโล ก็มีโรงเรียน วัดนะครับซอกฟ้าค้างนะครับ อำเภอดอนเจดีย์ไปทางนี้นะครับประมาณ ยี่สิบโลนะครับยี่สิบกิโลนะครับทางนี้ก็จะไปอำเภอละฟ้านตำบลหนองปิงนะครับเนี่ยเนี่ยออกไปเนี่ย อาที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลย ริม รั้วนะครับ ก็ ติดลาดยางเลยนะครับลักษณะแบบนี้ ตรงหน้าบ้านนะครับก็จะมี หน้าที่นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ติดเนื้อนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่น้าไปทิศตะวันออกนะครับประมาณ หกสิบเมตรนะครับหน้ากว้างประมาณไม่เกินหกสิบเมตรนะครับห้าสิบหกสิบเมตร คงประมาณ ที่ดินของมันก็ดีทุกอย่างแต่ นะครับตามฝาถนนลาดยางนะครับใช้คำว่าประมาณนะครับ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับหนึ่งเมตรห้าสิบเซน ที่ดินแปลงนี้ติดธกสประมาณ หกแสนห้า หมื่นบาทนะครับ ที่ดินเป็นลักษณะทุ่งนานะครับ ปลูกอยู่ได้ต้องทม นะครับ เอาที่ดินของมัน ก็จะมีบ่ออยู่ท้ายนะครับทางท้ายเลย ใช้คำว่าประมาณ ซ่องงานนะครับจากที่วัวนะล่างวัวนะครับเป็นดงยูคา ต้นยูคารอบสระนะครับ มีการเขตนะครับตรงการเขตนะประมาณ อ่าซ่องงานนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะมีบ่อนะครับข้อเสียของมันจะมีบ่อถ้าใครสนใจอยากมีบ่อนะครับก็แปลงนี้เลย นะครับ แปลงนี้เลย อันนี้เพื่อนบ้านนะครับ แน่นอน อยู่ติดที่ดินมีเพื่อนบ้านไม่เงียบเหงานะครับ ไม่ไม่ไม่เงียบเหงา อยู่ในตำบล สระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ใกล้กับศูนย์ราชการนะครับศูนย์อบต ติดถนนดำ น้ำไฟนะครับหน้าแปลงเลย ลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านด้านเนี้ยมันเป็นประมาณ สามสามสี่อนานะครับ ก็ประมาณเอาความลึกนะครับ ประมาณผมใช้คำว่าประมาณนะครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ จากที่ท่มเนี้ย ที่ท่มเนี้ยมันจะกินในที่ของเรานะครับ ที่ของเราเขาบอกว่า เขาไปนู้นเลยตรงลงวัวนู้นเลยเขาพาครึ่งนะครับ เข้าไปอีกนะครับ เข้าไปอีกด้าน ด้านทิศใต้นะครับ วัดนะครับ วัดก็จะอยู่ทิศใต้นะครับทิศใต้ของแปลงที่ดิน มีเพื่อนบ้านมีร้านค้านะครับ มีเพื่อนบ้านมีร้านค้า เนี่ยร้านค้าอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงโค้งเนี่ย นะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ทิศตะวันออก เฉียงใต้ อาทิศตะวันออกก็จะเป็นทุ่งนาทำไร่ทำนานะครับ เกษตรกร ตรงนี้นะครับ ไปโรงเรียนบ้านเยือนเบือ นะครับ ลักษณะแบบนี้เลย ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนะครับ แน่นอน ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนะครับ ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับไร่ละสามแสนห้าหมื่นบาท สามแสนห้าหมื่นบาทหนึ่งจุดสี่ล้าน นะครับหนึ่งจุด สี่แสนนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย